رب العالمين. <clears throat> نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اللهم زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى <clears throat> ونفعنا بعلومه في الدارين. القول في الميثاق. والميثاق الذي أخذه الله تعالى من بني آدم وذريته حق. บทนี้จะกล่าวถึงอัลกอลูก็คือคำกล่าวหรือหลักความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของอัลมีซาก คำว่ามีซากแปลว่า <clears throat> อะไรคำสัญญา มีซากก็คือ คำสนธิสัญญาอะไรประมาณเนี้ย มีซากหมายถึง ข้อตกลงหรือคำสัญญาหรือพันธะนะอะไรทำนองนี้ แต่พันธสัญญาหรือข้อตกลงที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงข้อตกลงตอนไหน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันในหลักฐานของอายะห์อัลกุรอาน ท่านอิหม่ามอัตตอฮาวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านระบุไว้ในสำนวนมะตัน ที่เป็นหลักอากีดะห์ว่า วัลมีซากู และมีซากก็คือคำลงนามสนธิสัญญา นะหรือคำ เราแปลว่าอะไรดีวะมีซัก แปลได้หลายคำแล้วมั่ว คำมั่นสัญญาวะนะ และในเรื่องของคำมั่นสัญญาอัลลซีซึ่ง อาคอซะฮุลลอฮุตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้เอาอาคอซะ คำมั่นสัญญาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้เอา ฮูกลับไปหาอัลลซี ได้เอามันเนี่ย มิมบานีอาดัมะจากมินอาดัมะจากอาดัม ก็คือมนุษย์คนแรก วะซุริยะติฮิและจากลูกหลานของอาดัมก็คือหมายถึงเผ่าพันธุ์มนุษยชาติทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ แสดงว่าคำมั่นสัญญานี้เป็นคำมั่นสัญญา ระหว่างอัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้ากับบ่าวที่เป็นมนุษย์ทั้งหมดตั้งแต่อาดัม แล้วก็ลูกหลานของอาดัมจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์มันมีคำสัญญาหนึ่ง แล้วไอ้คำมั่นสัญญานี้เนี่ยท่านอิหม่ามตอฮาวีบอกว่าฮักกุน คือความจริง เรื่องนี้เนี่ยเป็นจริง ระหว่างเรากับอัลลอฮฺตะอาลามีหนึ่งมีซาก มีซากก็คือพันธสัญญาหรือคำมั่นสัญญาหนึ่งในอดีตกาล นะที่เราเคยตกลงอะไรกันบางอย่างกับอัลลอฮฺตะอาลา นะแต่เป็นการตกลงที่ไม่ใช่เกิดขึ้นในตอนที่ร่างกายเรามีอยู่ณเวลานั้นเป็นช่วงวาระที่มีแต่เพียงดวงจิต ยังไม่มีร่างกาย นะว่ากันว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เราอยู่ในอาลัมรูฮ์ โลกแห่งดวงวิญญาณ ก่อนที่เราจะมาอยู่ในดุนยาเนี่ยเราอยู่ในอาลัมรูฮ์ก็คือโลกแห่งดวงวิญญาณ ดวงจิตล่องลอยอยู่ในโลกใบนั้น โดยที่ยังไม่มีร่างกาย แล้วทีนี้คำมั่นสัญญานี้ที่เรากำลังจะกล่าวถึงเกิดขึ้นในตอนนั้น นะในตอนที่เรามีแต่เพียงดวงวิญญาณ ซึ่งในตอนที่เราอยู่ในโลกดวงวิญญาณเนี่ยทุกคนอายุเท่ากันหมดถูกสร้างมาพร้อมกัน ไม่ว่าเราหรือนบีอาดัมหรือว่าใครใดๆก็ตาม นะถ้าในแง่ของวิญญาณนะมึงกับกูรุ่นเดียวกัน แต่ถ้าในแง่ของร่างกายนะ มึงมาก่อนกูเลยเรียกมึงว่าพ่อ กูมาหลังเลยมึงเรียกกูว่าลูกแต่ถ้าในแง่วิญญาณนะ มึงกับกูคือกัน อายุเท่ากัน นี่แหละบางคนเคยเห็นไหมที่ว่า เจอครั้งแรกแล้วถูกชะตา แล้วรู้สึกว่าถูกชะตากับคนคนนี้ทั้งที่ว่าไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย ความรู้สึกดีมันเกิดขึ้นนะ บางอุลามะบางท่านเขาก็อธิบายว่า มันอาจเกิดจากเหตุปัจจัยที่ในอาลัมรูฮ์ตอนโน้นน่ะ เราคลุกคลีกันอยู่ดวงจิตเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน นะจิตเรามันสัมผัสต่อกัน แล้วทีนี้ พอมาอยู่ในดุนยาเลยทำให้ คนบางคนเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ น้อยนิดแต่รู้สึกว่าความรู้สึกดีแล้วก็สิ่งที่มัน เป็นอะไรทางด้านจิตใจเนี่ยมันเหมือนกับรู้จักกันมานาน เห็นแวบแรกก็รู้สึกดีกับคนบางคนเห็นแวบแรกก็รู้สึกหมั่นไส้เหม็นขี้หน้าบางทีอาจจะเกิดจากเหตุเพราะว่าอาหลัมรั่วเคยต่อยกันเคยมีเรื่องบาดหมางกันอะไรก็ว่ากันไป นะเลยทำให้ความแค้นนี้ฝังจิตแล้วก็มา จุติเกิดขึ้นในความรู้สึกอีกครั้งในขณะที่อยู่บนดุนยา นี่ตามบางทัศนะของนักวิชาการว่าไว้แบบนี้ นั่นแหละในตอนนั้นน่ะมันมีคำสัญญาหนึ่งระหว่างเรากับอัลลอฮฺตะอาลา แล้วในเรื่องคำสัญญานี้อยู่ในอายะห์ที่ เราเอามาเป็นหลักฐานนะอายะห์ด้านล่าง قال الله تعالى وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين นะดูว่าอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงอะไร อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอิซ ไออุซกุรอิซ นะเวลาเราเจอคำว่าอิซเนี่ย ตักเดรกะลามให้มันเป็นมัฟอูลของฟิอิลมะฮซูบตักเดรว่าอุซกุรแปลว่าจงรำลึกนึกถึงอิซในตอนที่ อัลลอฮ์สั่งท่านนบีว่าจงนึกถึงหรือจงระลึกนึกถึง อิซในตอนที่ อาคอซะร็อบบุกะอาคอซะร็อบบุกะ ร็อบบุกะเป็นฟาอิลของอาคอซะ ในตอนที่ร็อบบุกะพระผู้ อภิบาลของเจ้า นะกะก็คือหมายถึงนบีมุฮัมมัด ในตอนที่พระผู้อภิบาลของท่านอาคอซะได้ยึดเอา มิมบานีอาดัมจากลูกหลานของอาดัม นะ มินซุฮูริฮิมมินซุฮูริฮิมเนี่ยเป็นบาดัลมาจากมิมบานีอาดัม จากลูกหลานอาดัมไหนล่ะมินซุฮูริฮิมจากสันหลังของพวกเขา มินซุฮูริฮิมเนี่ยซุฮูรอย่ามาจากคำว่าซอฮรุนที่แปลว่าสันหลัง ตรงนี้แหละมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วย อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า จงนึกถึงในตอนที่พระองค์นั้นได้ทรงยึดเอาคำสัญญาจากลูกหลานอาดัมจากไขกระดูกสันหลังซุฮูรหมายถึงสันหลัง ซึ่งเวลา ถูกแปลให้มันเสร็จสรรพสมบูรณ์เขาจะแปลว่าไขกระดูกสันหลังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกหลานนบีอาดัมเนี่ยเกิดจากอะไรน้ำอสุจิแล้วน้ำอสุจิเนี่ย มันอยู่ที่ไหน น้ำอสุจิอยู่ที่ไหน นัจจาริน ฮะ ดูสันหลังเหรอ ไม่รู้ จริงๆมันเก็บอยู่ที่ถุงอัณฑะก่อน ไอ้นั่นน่ะคือมันผลิตมาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็คืออยู่ที่ถุงอัณฑะแต่ต้นตอของโรงงานน่ะมันกลั่นน้ำอสุจิกลั่นมาจากเลือดต้นตอทำงานของมันอยู่ที่ สันหลัง ตรงนั้นน่ะเป็นต้นโรงงานของการผลิตน้ำอสุจิ ผสมมาจากไขมัน จากเลือดจากอะไรหลายๆกระบวนการ ก็ค่อยไปเยี่ยมดูว่าเขาผลิตกันยังไง แล้วก็ลำเลียงเข้ามาสู่ที่ถุงอัณฑะ เนี่ยวิทยาศาสตร์เองก็ ยอมรับว่าจุดกำเนิดของน้ำอสุจิเนี่ยมันมาจากกระดูกสันหลัง ไขกระดูกสันหลังแต่อัลกุรอานพูดเรื่องนี้ไว้เป็นพันปีแล้ว นะมินซุฮูริฮิมจากไขกระดูกสันหลังของพวกเขา เอาอะไรล่ะเอาซุรรียะตะฮุมได้เอาซุรรียะซุรรียะก็แปลว่าลูกหลานของพวกเขาออกมา วะอัชฮะดะฮุมอะตับไปที่อะคอซะ และอัลลอฮฺตะอาลาอัชฮะดะฮุวะกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาร็อบบุกะ และพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้การอัชฮะดะแปลว่า ทำให้ยืนยัน ฮุมก็คือทำให้พวกเขาเนี่ยยืนยัน อาลาอันฟุซิฮิมแก่ตัวของพวกเขาเอง อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้ยืนยันในคำมั่นสัญญานี้ ให้แก่ตัวของพวกเขาทั้งหลายเองให้พวกเขารับรองเองไม่ใช่พระองค์ยัดเยียดคำสัญญาแต่พระองค์นั้นให้พวกเขายืนยันกับตัวเองแล้วด้วยไอ้คำสัญญาเนี่ย คำสัญญานั้นอะไรล่ะ ที่ว่าก็คืออาลัสตุบิร็อบบิกุม นี่คือ คำมีซาก ตั้งแต่คำว่าอาลัสตุบิร็อบบิกุมกอลูบาลานี่คือสำนวนในคำมั่นสัญญาที่เราเคยคุยกับอัลลอฮฺตะอาลาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาเคยถามว่าอาลัสตุอาอิสติฟฮามลัสตุเนี่ยเป็น ไลซาที่ใช้กับว่าฮิดมุตะกัลลิม ลัสตุก็คือไลซาอาลัสตุบิร็อบบิกุมแปลว่ามิใช่ฉันดอกหรือที่เป็นพระเจ้าของพวกเจ้าอัลลอฮ์เคยถามคำถามนี้กับพวกเราในวันนั้น มิใช่ข้าดอกหรือที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของสู่เจ้าทั้งหลาย อัลลอฮ์ถามดวงจิตทุกดวงเลยในวันนั้นว่า พระองค์ใช่ไหมล่ะที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า กอลู มนุษย์ทั้งหมดในวันนั้นดวงจิตทั้งหลายในวันดังกล่าวนั้นกล่าวว่าบาลาหามิได้คำว่าบาลาคือหามิได้ ชะฮิดนาเราขอยืนยัน ชะฮิดนาแปลว่าฉันขอยืนยันฉันขอปฏิญาณ นะหมายถึงว่า ฉันขอยืนยันและปฏิญาณว่าพระองค์นั่นแหละคือพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา นี่คือหนึ่งถ้อยวาจาที่เราเคยสนทนากับพระผู้เป็นเจ้าในวันนั้น เราเคยยอมรับอย่างปักมั่น ว่าพระองค์นั้นคือพระผู้เป็นเจ้าของเรา แต่พอภายหลังจากที่ดวงจิตของเราถูกส่งมาเกิดในดุนยา เราจึงกลายเป็นผู้ที่ลืมคำสัญญา ฉะนั้นวันนี้การที่เรามาเรียนหนังสือ มันคือการที่เรามาทบทวนคำสัญญาที่เราเคยให้ไว้กับอัลลอฮฺตะอาลาในวันวานนั่นเอง ที่นบีจะต้องลงมา สอนนบีมาเพื่อทวงคำสัญญาของพระผู้เป็นเจ้า ที่ครูอาลิมุลามะจะต้องมาสอนเพราะมาทำหน้าที่ในการทวงคืนคำสัญญาของพระผู้เป็นเจ้าที่มนุษย์กำลังลืม ความหมายตรงนี้ก็คืออัลลอฮ์ถามพวกเราว่าพระองค์ใช่ไหมคือพระเจ้าแล้วเราก็เคยยอมรับว่าใช่พระองค์คือพระเจ้าแต่สุดท้ายพอเรามาอยู่ในดุนยาเรากลับ มีพฤติกรรม ที่เป็นทาสของดุนยาไม่ได้เป็นทาสของพระผู้เป็นเจ้าที่เราเคยสัญญาเอาไว้นั่นเอง เลยเราเห็นว่าเรื่องดุนยาเป็นใหญ่เรื่องศาสนาเป็นเรื่องเล็กเราจึงเห็นว่าเรื่องการทำมาหากินเป็นใหญ่แต่เรื่องการละหมาดเป็นเรื่องเล็กนี่เขาเรียกว่าเรากำลังผิดคำสัญญาต่อพระองค์อยู่นั่นเอง ทำไมวันนั้นเราจึงยอมรับในการเป็นพระผู้เป็นเจ้าของอัลลอฮ์ได้ เพราะอะไรอ่ะ ทำไมวันนั้นเราจึงยืนยันว่า พระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าทำไมอีหม่านของเราในวันนั้นสูงและก็มีความยะกีนเชื่อมั่น เพราะวันนั้นเป็นวันที่เราไม่มีอะไรเลย มีแต่หนึ่งดวงจิต วันนั้นเรายังไม่มีความสวย ความงาม เรายังไม่มีกิเลสเรายังไม่มีบ้านเรายังไม่มีตำแหน่งเรายังไม่มีรถเรายังไม่มีโทรศัพท์เรายังไม่มี จมูกหน้าตาผิวพรรณไม่มีอะไร เมื่อเราไม่มีอะไรจึงไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางมาเป็นตัวปิดกั้นระหว่างเรากับอัลลอฮ์ แต่ทุกวันนี้ ที่เราไม่เห็นอัลลอฮ์เพราะเรามีสิ่งวัตถุทั้งหลายมาปิดกั้น เรามีความรักเรามีความชอบเรามีเงิน เรามีความใฝ่ฝันเรามีความปรารถนา เรามีอะไรต่อมีอะไรเยอะมากจนกระทั่งว่าสิ่งเหล่านี้มาบดบังทำให้เราไม่เห็นอัลลอฮ์ ฉะนั้นการจะกลับไปเห็นอัลลอฮ์ได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะไปอยู่ในจุดที่สุดท้ายแล้วไม่มีอะไร คำว่าไม่มีอะไรคือหมายความว่ายังไง ก็คือหมายถึงว่าตระหนักแก่ตนว่าตนนั้นไม่ใช่ของตนสิ่งที่ตนครอบครองนั้นหาใช่ของเราไม่เขาเรียกว่ากายอยู่กับวัตถุแต่หัวใจนั้นว่างเปล่าจากวัตถุเหล่านั้น มีเสื้อใส่ตัวนี้มันก็เป็นเสื้อชั่วคราวที่หัวใจไม่ได้ผูกมัดไว้กับมัน มีโทรศัพท์มันก็เป็นแค่เพียงของใช้ชั่วคราววันหนึ่งหายไปเขาก็จะเฉยๆใครขโมยไปเขาก็จะเฉยๆเพราะนี่ไม่ใช่ของของเขา อย่าว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นของกายภายนอกไม่ใช่ของเราแม้กระทั่งตัวเราก็ไม่ใช่ของเรา ถ้าเราตระหนักได้จุดนี้มันจะทำให้เราเข้าใจทันทีว่าทำไมวันนั้นดวงวิญญาณจึงยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ แต่วันนี้ที่เราไม่ยอมรับที่เราดื้อดึงกับพระองค์เพราะว่าทุกวันนี้สิ่งที่เป็นวัตถุมาบดบังแล้วก็มาปิดกั้นทำให้เราไม่รู้สึกและก็สัมผัสถึงพระองค์ได้ เห็นไหม แต่ลึกๆอ่ะถ้าตัดทุกอย่างออกไปหัวใจดวงนี้รู้จักพระองค์ แต่ว่ามันลึกเกินจนกระทั่งว่ามีสิ่งมาบดบังจนทำให้เราลืมข้อนี้ เนี่ยเมื่อเราปฏิบัติตนเข้าหาอัลลอฮ์ใหม่ก็เรียกว่าทิ้งทุกสิ่งบนโลกใบนี้ใหม่ คำว่าทิ้งหมายถึงทิ้งทางใจนะไม่ใช่ทิ้งทางกาย ทิ้งทางใจก็คือทำให้กายอยู่กับมันแต่หัวใจไม่ได้อยู่กับมัน หัวใจไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าของหรือครอบครอง นี่ก็เรียกว่าตัดใจออกจากมัคลูกเขาเรียกว่าเป็นการเดินทางสู่ความเป็นสมถะที่แท้จริง ร่างกายอยู่กับมันในขณะที่หัวใจไม่ได้ข้องเกี่ยวอยู่กับมัน ด้วยในนี้แนวทางซูฟีตะซอวุฟพยายามในเรื่องนี้จนกระทั่งเมื่อเขาบรรลุการปฏิบัติในเรื่องนี้คือตัดทุกอย่างออกจากหัวใจได้แล้วเขาจะเข้ามากอบมาริฟัตทันทีแต่มาริฟัตเหมือนกับวันที่เขาเคยสัญญากับอัลลอฮ์เลยเขาจะเห็นอัลลอฮ์เขาจะรู้จักอัลลอฮ์เขาจะ มาริฟัตฮะเกกัตเกิดขึ้นณดวงจิตดวงนั้นทันทีเลยและเมื่อนั้นเขาก็จะแจ้งทุกอย่างและจะกลายเป็นผู้ที่ตื่นรู้ ในทุกวาระ เนี่ยหนึ่งคำสัญญาที่เคยมีไว้กับพระองค์ อันตะกูลูยอมัลกิยามะติอินนากุนนาอันฮาซากอฟิลีน อันตะกูลูตรงนี้เป็นอิลละห์ ประโยคนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมที่พระองค์จึงทำให้เกิดคำมั่นสัญญานี้ในอดีตกาล อันตะกูลู ตรงนี้เขาเรามีการตักดีรกะลามขึ้นมาว่าไอ้กะรอฮะตะอันตะกูลู เพราะ ไม่ปรารถนาที่จะให้สู่เจ้าทั้งหลายได้กล่าวขึ้น เยามัลกิยามะที่กล่าวในวันกิยามะห์กล่าวว่ายังไงอินนากุนนาอันฮาซากอฟิลีน อักษรเดิมคืออินนากุนนาแล้วก็กอฟิลีนเป็นอิสมของกุนนาแล้วก็อันฮาซานะตาลบทีหลัง แท้จริงคืออัลลอฮ์บอกว่าที่ต้องทำคำสัญญานี้ให้เกิดขึ้นนะ เกรงว่าเพราะว่าพระองค์ไม่ปรารถนากะรอฮะตะอันตะกูลู ไม่ปรารถนาที่จะให้สู่เจ้าทั้งหลายกล่าวกับพระองค์ในวันกิยามะห์ว่าอินนาแท้จริงพวกเรานั้นกุนนากอฟิลีนเป็นผู้ที่เผลอเรออันฮาซาไออันฮาดัลมิซากต่อข้อสัญญาอันนี้หมายถึงพระองค์ไม่อยากที่จะฟังข้ออ้างว่าลืมคำสัญญา เลยพระองค์เนี่ยทำให้คำมั่นสัญญาอันนี้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเรา เอาเข้าจริงอะนะ จิตใต้สำนึก ของมนุษย์เนี่ยรู้จักการมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าอย่างดี สามัญสำนึกและจิตใต้สำนึกเนี่ยลึกๆมันรู้ว่ามีพระผู้เป็นเจ้า เราลองถามตัวเองเราต้องเข้าใจด้วยนะว่าความเป็นตัวเราณปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันประกอบมาจากหลายอย่าง ประกอบมาจากร่างกาย โน่นนี่นั่นแต่ตัวเดิมๆของเราคือจิตลึกๆจิตลึกๆการรู้ลึกๆนั่นคือตัวตนจริงๆของเรา แล้วทีนี้เราลองนึกดูว่าในวันที่เราตายทุกอย่างมันจะหลุดไปจากเราเหลือแต่เพียงดวงจิตดวงหนึ่งซึ่งลักษณะเป็นอย่างไรใครไม่สามารถที่จะบอกได้เลย แต่ ภาพที่เราเห็นมันคงไม่ใช่ภาพปัจจุบันที่เราเห็นเพราะว่าปัจจุบันเราเห็นภาพผ่านสายตาแต่วันนั้นสายตาก็ดับ เสียงที่เราได้ยินมันก็คงจะไม่ใช่เสียงแบบนี้ที่เราได้ยินเพราะหูดับทุกอย่างมันหายลับหมดเลยเหลือแต่เพียงการรับรู้ของหนึ่งดวงจิตนั่นคือตัวตนจริงๆของเรา แล้วทีนี้ จิตใต้สำนึกลึกๆของมนุษย์เนี่ยหรือสามัญสำนึกของมนุษย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยรู้ว่ามีพระผู้เป็นเจ้าที่สร้างแต่มนุษย์ไม่ยอมรับ มนุษย์ไม่สัมผัสแค่นั้นเอง เหมือนกับท่าน อิหม่ามฮานาฟีเคยคุยกับต่างศาสนิกคนหนึ่งเกี่ยวกับการเรื่องมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้า อิหม่ามฮานาฟีเนี่ยท่านให้แง่คิดกับต่างศาสนิกคนนี้ว่ายังไงแกบอกว่า คืออิหม่ามฮานาฟีต้องการจะบอกว่าสัญชาตญาณมนุษย์จะรู้ว่ามีผู้ดูแลมนุษย์อยู่ สัญชาตญาณแต่ว่าเราไม่ลึกซึ้งพอที่จะเข้าใจสัญชาตญาณของเราได้แต่ถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าสัญชาตญาณเราเนี่ยมันบอกเราว่ามีผู้ดูแลเราอยู่ อิหม่ามฮานาฟีแกตั้งสมมติฐานง่ายๆแกให้คนต่างศาสนิกคนหนึ่งนึกว่า ถ้าหากว่าท่าน อยู่ในเรือหนึ่งลำอยู่กลางทะเล แล้วบังเอิญว่า มีพายุฝุ่นตลบกลบมา ท่านจะทำอย่างไรเขาก็บอกว่าฉันก็จะพึ่งพาเอาตัวเนี่ยไปพึ่งอยู่กับเรือลำนั้น แล้วอิหม่ามฮานาฟีบอกต่อไปว่าแล้วถ้าเรือลำนั้นมันแตกล่ะ เขาก็บอกว่าฉันก็จะหากล่องใดกล่องหนึ่งที่มันมีสุญญากาศที่มันลอยได้ภาษาบ้านเราก็คือ ไฟเบอร์กระบะไอ้ลังกระบะไฟเบอร์เพื่อเกาะ แล้วอิหม่ามฮานาฟีก็พูดต่อไปว่า แล้วถ้าหากว่าไอ้ไฟเบอร์นั้นน่ะมันแตกล่ะท่านยังมีความหวังต่อการจะมีชีวิตอยู่ไหมเขาบอกว่าฉันมีหวังอยู่ ฉันก็จะเอา ตัวของฉันเนี่ยไปเกาะไม้ สักท่อนหนึ่งที่มันลอยอยู่ในน้ำได้ และอิหม่ามฮานาฟีก็บอกว่าแล้วถ้าสมมุติว่าไม้ท่อนนั้นมันแตกเป็นเสี่ยงแล้วไม่เหลืออะไรล่ะท่านยังมีหวังต่อการที่จะมีชีวิตรอดอยู่ไหมเขาก็บอกว่า ฉันก็ยังมีหวังอยู่ แล้วใช้วิธีไหนในการจะเอาชีวิตรอด แต่ฉันบอกไม่ได้แต่ฉันยังมีหวัง อิหม่ามฮานาฟีเลยชี้ว่า สัญชาตญาณ คุณที่กำลังมีหวังถึงแม้ว่าไม่มีสิ่งใดแล้วที่เป็นวัตถุที่จะช่วยคุณได้นะนั่นแหละมันบ่งชี้ว่าที่สัญชาตญาณไม่สิ้นหวังเพราะสัญชาตญาณมันรู้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังวัตถุที่หวังได้อยู่และสิ่งนั้นก็คือพระเจ้า สัญชาตญาณมันกำลังบอกคุณ เพราะสัญชาตญาณมันรู้ว่ายังไงก็ตามชีวิตไม่สิ้นหวังเพราะมีคนดูแลชีวิตอยู่ นี่คือระบบธรรมชาติของสัญชาตญาณที่มันสุดท้ายแล้วเมื่อเราไม่เหลือสิ่งใดอ่ะความหวังสุดท้ายยังคงมีอยู่ถึงแม้เราจะตอบไม่ได้ว่าเราหวังกับอะไรแต่ยังคงมีหวังหวังนั่นแหละบอกได้เลยว่าสัญชาตญาณกำลังบอกคุณว่าความหวังสุดท้ายของคุณก็คือผู้ดูแลคุณผู้สร้างคุณก็คือพระผู้เป็นเจ้า เพราะสัญชาตญาณไม่เคยโกหกใช่ไหม สัญชาตญาณมันโกหกไหม สัญชาตญาณเนี่ยมันไม่เคยโกหกนะ เวลาที่มีเสียงดังสัญชาตญาณมันสั่งให้เรากลัวความกลัวนั่นคือความจริงไม่ใช่โกหกสัญชาตญาณไม่เคยหลอกเรา ฉะนั้นที่สัญชาตญาณมันบอกเราว่ายังมีหวังอ่ะมันไม่ได้โกหกให้เราลมๆแล้งๆนะแต่ความหวังนั้นมีอยู่จริงแล้วความหวังนั้นก็คือหวังอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า นี่อิหม่ามฮานาฟีท่านสอนให้คิดว่าจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกลึกๆของเราสัญชาตญาณมันรู้ดีว่ามีพระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ดูแลผู้ที่สร้างมันอยู่นั่นเอง จบไปในเรื่องของอัลมิซาก นะ ก็ไม่มีเนื้อหาอะไรมากในเรื่องนี้ก็แค่มีความเชื่อว่าครั้งหนึ่งเราเคยสัญญากับอัลลอฮฺตะอาลาไว้เช่นนี้นะในหลักอากีดะห์ของเรา ทีนี้ต่อไปจะเข้าสู่อัลกอลูฟิลกอดารีเรื่องนี้น่าสนใจมาก ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกอดัร นะกอดัรก็คือ การกำหนดของพระผู้เป็นเจ้าที่ว่าโลกนี้คือการละครมหากาพย์ที่มีผู้กำกับ หรือโลกนี้เราคือผู้กำกับ พระองค์กำหนดชีวิตเราหรือเราเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากไอ้ที่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามการกำหนดของอัลลอฮ์เป็นหนึ่งความเชื่อในอากีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันในวันถัดไปในสัปดาห์หน้า วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาวะอาลัม